ไปแมคโครเราจะไป ซื้อของซื้อของงานอะไรนะนะมัส
วันเกิดพี่พระพายครับ
ปาร์ตี้ กินที่บ้าน เพราะเขาจะได้กิน
สรุปไอ้กล่องเงินมาแบบนั้น
แล้วล้างอีกจนฝ่ามันจะน้ำมันใส
สามชั้น ชิ้นเอาอีกไหมเนี่ยแกะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย สามชั้น
เขียนดันแค่นี้
ส่งไม่ให้น้องเลย
เก็บอ่อนแรง ชิ้นน่าจะร้อน
ชอบแต่ว่าทรงมันเหมือน
เหมือนเลยนะ
ใครเหมือนทรงจริง
เต้นกับเขา
โอ้โห ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
เป็นลูกเป็นลูกที่มี
นะ
ปัญญา
เป็นเด็กดีอย่าดื้อ
พ้นจากภัยอันตรายทุกอย่าง พ้นจากภัยทุกอย่าง
อวยพร
อืมมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ตั้งใจเรียน ให้ทำอะไรให้สมสำเร็จให้พ้นภัยทั้งหลาย
ขอให้มีความสุขนี่หันมาทางนี้
เปิดไฟได้พอพายเต็มแล้ว
นี่ มีความสุขนะมีแต่คนรักนะจ๊ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งพ่อมองก็
สาม
จอด
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อะไรนะ
ร้านแล้ว
เบื่อไหมพี่พ่อแบบนี้ แบบมันไม่มันสีแบบนั้น
รอกีตาไว้ก่อน
มันมีไส้เหลืออีกน้ำมันบอก
เก่งค้างเป็นไงบ้างอยู่ดีไหม
พ่อพายให้
พูดว่าเฮ้ยมึงเพจนี้มันดีเอสดีว่ะมีเนื้อลิ้นจี่ให้ด้วยก็หลงดูดบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ดูดจะหมดแล้ว
ค็อกเทล
เออเนื้อลิ้นจี่ก็เฮ้ยดีว่ะ เนื้อลิ้นจี่ดูดใหญ่เลย
เดี๋ยวโทรศัพท์ไป
ไม่
ระวังเลย
ไอ้ฉากใหม่
ได้ได้
เฮ้ยกระตุกกระตุก
ทำไมคนอื่นเขาไปไวจัง
เรียนหนังสือค่ะ
ใส่ชีสในมันมันได้ไหน
เกลียดมันไปของบัว
ฮะ
อืม